สวัสดีค่ะ อาจารย์ก็กำลังนั่งคอยอยู่ในสวนคอยให้แขกมานะคะ อาหารก็เตรียมเสร็จแล้วมีมัสมั่นไก่ให้กับคนกินเนื้อสัตว์ แล้วก็ แกงต้มข่าผักกับเต้าหู้ แล้วก็ส้มตำ ส้มตำแครอทกับบีทรูทเท่านั้นเอง นะคะ ก็ เนี่ยง่ายๆใช้เนี่ยกระดาษ นะคะ วันนี้อุณหภูมิ เท่าไหร่ยี่สิบตอนนี้ยี่สิบสอง เขาบอกว่าจะขึ้นเป็นถึงยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ช่วงที่นั่งคอยเนี่ยอาจารย์ก็มานั่งสมาธิเนี่ยอยู่ตรงเก้าอี้พวกนี้นะคะ แล้วก็หลับตาดู ข้างในซึ่งก็นิ่งเงียบ แล้วก็เห็นหัวใจเต้นตุ๊บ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  นะคะ เห็นหัวใจเต้นเนี่ย แล้วมันสงบมากเลย สงบมากจนกระทั่ง เดี๋ยวไม่ได้ต้องบอกลูกศิษย์ว่า สภาวะอันนี้ ที่เรานั่งเฉยๆนะคะ อยู่กับความว่างอยู่กับความสงบ ความเงียบเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วก็มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมนะคะอยู่กับ การเต้นของหัวใจ เห็นทุก เห็นทุกช่วงขณะ ตรงนี้คือการรู้สึกตัวทั่วพร้อม ความรู้มันก็ ออกมาเนี่ยบอกว่าการรับรู้เช่นนี้แหละ นะคะ ก็คือการเดินทางไปนิพพานละ อาจารย์อยากให้พวกเรานะคะพยายามทำความเข้าใจ การรับรู้เนี่ยเพียงเท่านี้ นั่งเฉยๆแล้วก็ดูหัวใจนะคะเต้นเนี่ยตุ๊บ ตุ๊บ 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 สภาวะตรงนั้นในขณะที่เรากำลังเนี่ยรู้สึกตัวทั่วพร้อม ตรงนั้นแหละคือวิธีการที่จะพาไปนิพพาน แล้วที่จริงแล้วถ้าสมมุติว่าไม่มีเจอรี่เนี่ยนะคะเข้ามาในหัว ในขณะที่เรากำลังรู้สึกตัวทั่วพร้อม นะอยู่กับการเต้นเนี่ยของหัวใจ ขณะนั้น ก็คือสภาวะนิพพานแหละ เนี่ยมรรคผลกลายเป็นเรื่องเดียวกัน ที่จริงมรรคผลนิพพาน กลายเป็นเรื่องเดียวกัน คือที่จริงเรื่องนี้นะคะมันมันง่ายมากเลยมันเป็นเรื่องของเส้นผมบางภูเขาจริงๆเนี่ย มันจำเป็นที่จะต้อง จำเป็นที่จะต้อง มีปัญญาหัวหอกเนี่ยมา บอกให้เราเนี่ยรู้ไม่อย่างนั้นเราก็ไม่รู้ เพราะว่าสภาวะนี้ที่จริงเนี่ยคนเยอะแยะที่เขามีกันอยู่แล้วคนที่นั่งสมาธินะคะ เขาก็มีสภาวะนี้กันอยู่แล้วทั้งนั้นน่ะเพียงแต่ว่าไม่ได้เกิดปัญญาไม่รู้ว่ามันคืออะไร นะคะ ฉะนั้นอย่าไปคิด แบบเอ่อซีเรียสนะเคร่งเครียดเนี่ยว่าโอ้นั่งสมาธิจะต้องคร่ำเคร่งจะต้องอะไรต่ออะไรเนี่ยเนี่ยอาจารย์ก็นั่งเฉยๆแค่หลับตาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำสมาธิแต่ก็ยังว่าแล้วนะเพราะว่าเราก็ได้ฝึกเรื่องนี้เนี่ยมานานจนกลายเป็นเรื่องของธรรมชาติธรรมดาไปละ พอหลับตา นะคะก็จะอยู่กับลมหายใจเนี่ยอย่างเป็นธรรมชาติธรรมดาเนี่ยของมัน แล้วก็ มาเห็นหัวใจตุ๊บ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ แค่ดูแค่นั้นเองเนี่ยมันก็รู้สึกมีความสุขเนี่ยอย่างยิ่งแล้วความสุขอย่างยิ่งตรงนั้นเนี่ยเพราะว่าเราอยู่กับนิพพานแล้ว แล้วที่จริงเป็นเรื่องธรรมชาติมากจนไม่รู้จะ ธรรมชาติยังไงเลย นะคะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยอดไม่ได้ที่จะบอกกับพวกเรานะคะว่าการทำสมาธิเนี่ย นะคือไม่จำเป็นจะต้องมานั่งขัดสมาธิ นะคะนั่งดูลมหายใจเนี่ยแบบคร่ำเครียดตลอดเวลาไม่ใช่เช่นนั้น เนี่ยหามุมสบายๆเอนหลัง ไปแล้วก็หลับตาผ่อนคลายนะคะ เนี่ยคลื่นสมองมันก็จะค่อยๆช้าลงเนี่ยกลายเป็นเตต้าเตต้ามันก็อยู่ในสภาวะของสมาธิละ แล้วก็จะเข้าสู่เนี่ยนะคะแกมมาเนี่ยได้ง่าย ได้ง่ายทีเดียวละ โอเคนะคะอาจารย์ก็เนี่ยประเภทพวกไอซีนก็คือได้ความรู้อะไรใหม่ๆมาอาจารย์ก็อยากที่จะแชร์ นะคะก็หวังว่าพวกเราคงเข้าใจนะคะแล้วก็พยายามพยายามฝึกฝนพาตัวใจกลับบ้านเสมอ เดี๋ยวอาจารย์ต้องไปเตรียมตัวละ วันนี้ทำโยคะข้างนอก โอ้โหโยคะวันนี้ สุดยอดมาก อยู่ในท่ามกลางธรรมชาติ นะคะ อากาศดี เมื่อคืนนี้ฝนตก ฉะนั้น ทุกอย่างมันชุ่มฉ่ำ ก็เลยตัดสินใจมาทำข้างนอกแล้วอากาศมันก็ไม่หนาวมาก น่าจะประมาณได้สักสิบแปด ถึงยี่สิบแปดองศาน่าจะได้อะนะคะ แล้วก็อยู่กับฐานของสติ ทำอย่างหลับตาบ้าง ลืมตาบ้าง แล้วท่านอนที่มองท้องฟ้า โอ้ สุดยอด อันนี้ ถ้าเรารู้เรื่องผัสสะบริสุทธิ์เนี่ย มันก็จะ เป็นเรื่องที่สมบูรณ์แบบ สมบูรณ์ที่สุดแหละ นะคะ ชีวิตมีแค่นี้เอง เดี๋ยวจะรำไทเก๊กต่อ ก่อนที่จะนั่งสมาธิแล้วค่อยคุยกัน นั่งสมาธิวันนี้ให้คะแนนตัวเองเต็มร้อย วันนี้ต้องเช้าวันนี้แล้วก็สุดยอดนะคะ เมื่อวานนี้ฝนตกตั้งแต่เย็นลูกเอ็นดูกับลูกสะใภ้เนี่ยมา แล้วก็ กางร่มตรงนี้ฝนตก แล้วก็กินส้มตำลูกชายอยากจะมากินกาแฟเย็นสูตรไทยโบราณของแม่ก็เลยทำให้เขากิน นะคะ เห็นไหมอยากกินของอร่อยต้องกลับมาหาแม่ แล้วก็ กินส้มตำฝนตก นั่งคุยกัน มีความสุขนะคะ แล้วก็ มันก็ชุ่มฉ่ำเช้านี้เนี่ยอาจารย์ตื่นขึ้นมา เสียงข้างนอกเรียกออกมาออกมา ก็เลยจัดการเลยปูอะไรต่ออะไรหญ้าเทียมตรงนี้มันก็เปียกนะ แต่เราก็ปูอย่างที่เห็นนะนะแล้วก็โยคะ คือไม่ฟังหูฟังอะไรทั้งสิ้นเลย อยู่กับนิพพาน ตรงนี้ก็คือผัสสะบริสุทธิ์ ตรงนี้อาจารย์ต้องการที่จะให้พวกเราเรียนรู้เรื่องเรื่องศิลปะของการใช้ชีวิตที่เต็มเปี่ยมนะ ตรงนี้เป็นศิลปะที่ที่สุดยอด ก็คือคุณจะต้องรู้จากสภาวะของความว่างก่อน พอว่างแล้วมันก็ผัสสะบริสุทธิ์ มันก็มีความคิดคิดอะไรแต่อะไรได้แต่เห็นนะรู้ว่าว่าความว่างนั้นนั้นเนี่ยคืออะไรใช่ไหม แล้วในขณะที่คุณทำอะไรเนี่ยขณะนั้นนะมันจะเปี่ยมไปด้วย ความเต็มของชีวิตเนี่ย นะคะจะมันไม่ใช่สุขแบบเออเวอวาตื่นเต้นแต่มันโอ้โหคือคือตรงนี้ คุณต้องเข้าใจอย่างนี้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรา ทุกเหตุการณ์ในชีวิตของเรานะคะคุณรับรู้ในปัจจุบันขณะเท่านั้น ถึงแม้คุณจะมีประสบการณ์ดีสักแค่ไหนโหดร้ายสักแค่ไหนทุกข์ทรมานสักแค่ไหน พวกนั้นนะคะคุณรับรู้อย่างเป็นปัจจุบันขณะทั้งนั้น แล้วพอปัจจุบันขณะนั้นๆนะมันหายไปมันก็หายไปมันก็อยู่ในเจอรี่อยู่ในความทรงจำของเราเท่านั้นแต่มันไม่ใช่ของจริงเนี่ยอีกต่อไป เข้าใจไหมถึงแม้คุณไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ไปภูเขาแอลป์ไปเที่ยวไหนตรงไหนที่มันโหสุดยอดเลยคุณก็เก็บได้แต่ภาพเหลือแต่ภาพเท่านั้นนะแต่ถ้าณ moment นั้นๆคุณไม่พยายามที่จะจุ่มอยู่กับปัจจุบันขณะ ที่นี่เดี๋ยวนี้นะคะอย่างเต็มที่ตรงนั้นน่ะคุณก็พลาดไปคุณอาจจะอยู่ตรงนี้คุณอาจจะอยู่กับไอ้แช็ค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 อยู่กับไอ้อย่างเงี้ยแต่ว่า มันยังไม่ใช่มันยังไม่ใช่ตรงนี้คือความลับของการใช้ชีวิตความลับของการใช้ชีวิตที่เต็มเปี่ยมเนี่ยก็คือว่าคือไม่ต้องสนใจแหละแล้วก็ นะคะอยู่กับเนี่ย เต็มเปี่ยมอยู่กับณโมเมนต์นั้นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันสวยงาม อย่างเช่นเช้าวันนี้อาจารย์ฟังแต่เสียงของพระเจ้า เสียงของธรรมชาติก็คือเสียงจุกจิกจุกจิกของนกไอ้พวกแม็กพายนี่มันคุยกันนะเสียงดังมากเลยซึ่งคนไม่ชอบแต่พอเราฟังอย่างภาษาบริสุทธิ์แล้วเนี่ยมันมันมัน มันโอเคเลยอะนะคะ แล้วก็เสียงนกโรบินจิบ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 เสียงเสียงของผึ้งวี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 แล้วก็เสียง นกพิราบ นะคะแล้วก็ยังเสียงหวีของธรรมชาติ แล้วก็ความสดของอากาศคือทุกอย่างในธรรมชาติคุณไม่จำเป็นจะต้องมานั่งทำอย่างนี้ทุกอย่างในธรรมชาติเนี่ยถ้าคุณเนี่ยอยู่กับธรรมชาติเราไม่ต้องทำอะไรเนี่ยมากนะคะแค่อยู่เฉยๆ นั่นนะจุ่มลงไปเนี่ยตรงนั้นคือสมาธินะ ตรงนั้นนะคือสมาธิแล้วตรงนั้นคือความเต็มเปี่ยมแล้วแล้วก็พยายามอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า อย่าไปอยู่กับความคิดมากความคิดเจอรี่เข้ามาออกไปเข้ามาออกไป ตรงนั้นก็ปล่อยมันไป ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยตรงนี้คือการใช้ชีวิตที่เต็มเปี่ยม เป็นความลับของการใช้ชีวิตที่เต็มเปี่ยม The Art of Living ก็คือจุ่ม จุ่มลงไปในปัจจุบันขณะอย่างล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วให้ล้านเปอร์เซ็นต์ตรงนั้นนะนะ คือให้ให้ปัจจุบันขณะนั้นๆตรงนั้นนะมันเต็มเปี่ยมในตัวมันแล้วก็ปล่อยมันไป ปล่อยมันไปเพราะเพราะว่าปัจจุบันขณะเนี่ยมันเคลื่อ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 นเนี่ยเหมือนกับเข็มวินาทีอ่ะ ก็ใช่ไหมมันเคลื่อนเหมือนกับเข็มวินาทีฉะนั้นถ้าคุณนะไม่ถูกรบกวนโดยเจอรี่ของคุณด้วยอารมณ์ความรู้สึกอะไรต่างๆเนี่ยคุณก็เคลื่อนไปกับปัจจุบันขณะ ใช่ไหมคุณก็เคลื่อนไปกับปัจจุบันขณะนะคะแล้วคุณก็จุ่มอยู่กับที่นี่เดี๋ยวนี้เนี่ยตลอดเวลาแล้วแล้วความเต็มเปี่ยมมันก็อยู่ข้างใน อยู่ข้างในตรงนั้นน่ะจบละ จบละตรงนั้นน่ะคุณคุณคุณอยู่กับพระเจ้าคุณอยู่กับซอสคุณอยู่กับนิพพานทุกอย่างอยู่ในนั้นตรงนั้นก็คือเนี่ย เป้าหมายสูงสุดของการดำรงชีวิตและการที่เรามาที่นี่ ก็เพื่อต้องการที่จะอยู่กับอย่างนี้ไอ้ความ ที่ที่เราอยู่เราเต็งแล้วโอ้ฉันมาตรงนี้มาหาประสบการณ์ที่สวยๆงามๆเพราะโลกนี้มันสวยงามเหลือเกินนะคะลงมาแต่ลงมาแล้วคุณก็ลืมแล้วคุณก็ไปเจอนู่นนั่นนี่แล้วคุณก็ไม่ไม่มีโอกาสได้เจอพระเจ้าก็มาเปิดเผยไงเอาสติมาปักที่ฐานกลับมาสู่บ้านกลับมาสู่ฐานของสติแล้วคุณก็จะสามารถเนี่ยอยู่กับสภาวะนั้นๆที่คุณตั้งใจที่จะมาหา ตอนที่คุณอยู่เหล่าเต็งก่อนคุณมา ตรงนี้อาจารย์เข้าใจเนี่ยได้อย่างชัดเจนเลย ฉะนั้นคุณจำตรงนี้ไว้นะ ทุกชีวิตของคุณเนี่ยอยู่กับนะ คือคุณรับรู้อย่างที่นี่เดี๋ยวนี้เท่านั้น แล้วมันก็ผ่านไป มันก็ผ่านไป ไม่ว่าดีหรือไม่ดี ทุกอย่างมันหายไปละ แล้วไอ้ที่นี่เดี๋ยวนี้ตรงนี้มันจะอยู่ข้างหน้าคุณตลอดเวลา แล้วตรงนี้คืออริยทรัพย์ ถ้าคุณเข้าใจเรื่องนี้นะ ตรงนี้เป็นอริยทรัพย์อย่างยิ่งเลย ถ้าคุณเข้าใจเรื่องนี้เนี่ย โอ้โห ชีวิตของคุณจะพลิกเลย จากหลังตีนเป็นหน้ามือ แล้วขึ้นสวรรค์เนี่ย อยู่ณตรงนี้ ณ บัดดลนี้ ซึ่งเรื่องนี้นะพูดจริงๆคนที่จะเข้าใจได้นะต้องเป็นพวกบัวเหนือน้ำพวกที่มีธุลีในดวงตาแต่น้อยพวกที่มีแกมมาเวฟเท่านั้นนะคือตอนนี้ความรู้ของอาจารย์เนี่ยมันก็จะวนเวียนเนี่ยอยู่กับเรื่องของการอยู่กับนิพพานเท่านั้นฉะนั้นขอให้ปฏิบัตินะคะเอานิพพานเป็นที่พึ่ง อาจารย์นั่งสมาธิเสร็จก็ไม่ได้อัดคลิปทันทีเพราะว่า เอ่อฟังคลิปอยู่วันนี้ขณะนั่งสมาธิก็ฟังคลิปอยู่ แล้วก็ไม่ได้นั่งนานเพราะว่าวันนี้จะต้อง เอ่อมีแขกมานะคะ ก็เลยรีบมากวาดใบไม้ อาจารย์เนี่ยชอบเรื่องการกวาดใบไม้เนี่ยมากเลยที่จริงเมื่อคืนนี้เนี่ยทำอาหารเสร็จให้กับวันนี้เนี่ยอาจารย์ก็ออกมากวาดแล้วเพราะบริเวณนี้เนี่ยใบไม้เนี่ยมันตกเนี่ยเยอะแยะเลย นะคะเช้าแล้วก็ตกค่ำฝนก็ตก ฝนตกตกหนัก ตื่นขึ้นมาก็มีพวกนี้อีกก็ต้องจัดการให้เรียบร้อย แล้วก็ไปทำกับข้าว ไปทำกับข้าว เออ ค่ะก็เพียงอยากจะบอกพวกเรานะคะว่าพวกงานเล็กๆน้อยๆพวกนี้เนี่ยนะคะในบ้านในสวนเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยนะคะมันเป็น มันเป็นการทำสมาธิเนี่ยที่ดีมากเลยเพราะว่าฐานของสติเนี่ยมันก็อยู่ตรงนี้ฐานของสติเนี่ยนะคะเนี่ยลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกายเนี่ยมันก็อยู่ตรงนี้ตลอดเวลาคุณสามารถฝึกเนี่ยได้ง่ายๆเลยนะคะถูบ้านเช็ดกระจกล้างถ้วยล้างชามอะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ย นะคะถ้าคุณเนี่ยพยายามนะกำหนดอยู่กับปัจจุบันขณะในขณะที่เรากำลังทำงานตรงนี้แน่นอนเรายังคงเห็นเจอรี่เนี่ยเข้าๆออกๆเหมือนกันแต่เราเห็นตรงนั้นน่ะคือการฝึก จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือการเห็นเนี่ยเข้าเข้าออกออก อ่ะอาจจะมีบางครั้งที่ที่เห็นเจอรี่แล้วจับมันไม่ทันมันก็มาสร้างโลกมายาในหัวของเรานะคะแต่ถ้าคุณเนี่ยรู้เรื่องการเอาสติมาปักที่ฐานนะคะการทำลายโลกมายาของคุณเนี่ยมันก็จะเกิดได้ง่ายขึ้น นะคะคุณจะสามารถเนี่ยนะคะเรียกว่าตีทะลุแล้วก็นั่นนั่นไปเลยเนี่ยได้นะคะแล้วก็จะทำให้คุณเนี่ยเกิดปัญญา เกิดปัญญาทำให้เข้าใจเนี่ยความว่าทำให้เข้าใจว่าไอ้ไอ้ความคิดของเรานะคะมันสร้างโลกมายาในหัวเนี่ยได้อย่างไรสภาวะนี้คือสิ่งที่คุณยูวาล ฮารารีเห็นที่เขาพูดสั้นๆเนี่ยเขาเรียกว่าเนี่ยบอกเหมือนกับว่า fictional story เนี่ยที่ที่ที่ความคิดเนี่ยสร้างขึ้นมาก็คือนิทานนั่นแหละที่ที่ในหัวเอ่อเจอรี่ของเราสร้างขึ้นมาในหัว ก็เลยทำให้เขาเนี่ยเกิดปัญญาฉะนั้นการฝึกจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานในขณะทำงานนะคะในชีวิตประจำวันตรงนี้เนี่ยอาจารย์เห็นว่ามันเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เป็นเรื่องที่ช่วยให้คุณเนี่ยเกิดปัญญาเนี่ยได้ดีทีเดียวนะคะคือจะไม่มีงานไหนถ้าคุณทำอย่างนี้ได้ไม่มีงานไหนที่เรียกว่างานต่ำต้อยเลยนะคะไม่มีเลยโดยเฉพาะเรื่องนวดสมาธินะคะเนี่ยอย่าไปดูถูกหมอนวดเนี่ยเป็นอย่างขาดเลยขณะที่เขากำลังนวดเนี่ยให้กับเรานะคะถ้าเขาฝึกถ้าเขาเป็นหมอนวดสมาธินะ คนคนนั้นเขากำลังเดินทางไปนิพพาน รวมทั้งผู้ที่ถูกนวดด้วย นะคะเนี่ยทั้งสองฝ่ายเนี่ยกำลังเดินทางไปนิพพานเนี่ยอย่างอย่างอย่างดีที่สุดเลยยอดเยี่ยมที่สุดเลย นะคะฉะนั้นขอให้ทุกท่านนะคะพยายามเนี่ยฝึกฝนเนี่ยเรื่องนี้อาจารย์มีแต่นะคะย้ำแล้วก็ให้กำลังใจกับพวกเรา ว่า มันสำคัญมากที่คุณจะต้องเอานิพพานเป็นที่พึ่งให้ได้อาจารย์เพิ่งโพสต์เข้าไปเมื่อเมื่อคืนนี้นะคะมีอยู่ท่านหนึ่งที่เรียกว่าก็เพิ่งฝึกเนี่ยมากี่เดือนเนี่ยห้าหกเดือน หลังจากที่ดูคลิปหนึ่งแล้วก็ก็ได้สภาวะ ที่ดีทีเดียวละนะคะเขาก็เข้ามาพิสูจน์แล้วก็ก็ยอมรับว่านี่มันรู้จริงเห็นจริงเนี่ยได้ด้วยตัวเองนะคะฉะนั้นใครที่ยังคงฟังอาจารย์ไม่รู้เรื่องก็ต้องขอให้ไปฝึก นะคะแล้วก็อาจารย์เชื่อว่ามันเร็วละถ้าคุณตั้งใจที่จะฝึกนะคะมันไม่ได้ต้องนานนับอเนกชาติหรือทั้งชาติอะไรหรอกนะคะก็ ลองดูลองดูนะคะเดี๋ยวอาจารย์ต้องรีบทำงานที่จะเตรียมตัวที่จะรับแขกวันนี้พี่ชายน้องสาวกับคู่ครองเนี่ยเขาจะมาก็ทั้งหมดหกคนนะคะก็ทำอาหารง่ายๆ ถ้าแดดออกก็จะทานในสวนแล้วอาจารย์ก็กำลังฟังเรื่องของเอ่อผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาเป็นเรื่องของย่า The West Canon นะคะที่ที่หนังสือเล่มหนึ่งเนี่ย นะคะคือชาติหนึ่งของของเอ่อผู้หญิงคนนี้ ชาวอเมริกันนะคะชาติหนึ่งของเขาก็เกิดเป็น เอ่อเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรชายญี่ปุ่น ที่จริงเป็นเรื่อง walk in ด้วยนะ เป็นจิตวิญญาณที่ walk in เข้ามา แต่เขาเคยจิตวิญญาณนั้นนะอยู่ที่ญี่ปุ่นในวันที่ฮิโรชิมานะคะ ถูกระเบิดนิวเคลียร์เนี่ยลงเนี่ยอาจารย์ก็เพิ่งมาฟังเมื่อเช้านี้ ในขณะนั่งสมาธิก็เลยฟังเนี่ยไปตลอดเดี๋ยวฟังต่อ เนี่ยฟังแล้วในขณะที่เรากำลังทำงาน ตรงนี้นะคะ เราจะได้ทั้งปัญญาทั้งความสุขเล็กๆน้อยๆ ทั้งความเต็มเปี่ยมของชีวิตเนี่ยนะคะ ที่มันที่มันสมบูรณ์มากเลย สมบูรณ์มากเลยนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ ลองใช้วิถีชีวิตอย่างนี้ดู ไม่ต้องไปวาดภาพไกลๆว่าอีกสิบปีข้างหน้า ฉันจะร่ำรวยมีชื่อเสียงโหไม่ต้อง แล้วคุณก็พลาดชีวิตในขณะนี้ที่นี่เดี๋ยวนี้ไปอย่างน่าเสียดาย เสียดายมาก โอเคค่ะ ทุกท่านพาตัวใจกลับบ้านและเอานิพพานเป็นที่พึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ
คุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อคุณและงานสอนของอาจารย์ศุภวรรณมีประโยชน์ต่อคุณที่จะช่วยให้คุณเปลี่ยนชีวิตได้ดีขึ้นนะคะ ก็ขอให้ช่วยกันสนับสนุนงานของอาจารย์ศุภวรรณที่สถาบันพาตัวใจกลับบ้านนะคะ โดยการเข้ามาเป็นสมาชิกวันละ สิบ บาท เดือนละ สามร้อย บาท โดยการตัดบัญชีเข้าสู่บัญชีนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สาธุอนุโมทนาบุญค่ะ